อันนี้ออกไปจุดฟางครับกำลังออกไปจุดฟางหน้างานใหม่มื้อเช้าเหมางานได้ สามพัน ครับ ไปเบิ่งมันงาน สามพัน มันสิส่ำใดครับ ลงนี่บ่ ว้าย
ครับพี่น้องครับนี่คือแปลงนาที่จะเฮ็ดนะครับขนาดประมาณหนึ่งไร่นะครับเหมางานมื้อเช้านี่ครับ สามพัน นะครับก็เลยออกมาเบิ่งพื้นที่เพราะว่าฟางมันหนาครับหญ้ามันหลายเป็นหญ้าหวายบ้านผมเป็นหญ้าหวายแล้วนาดินทรายนะครับจังใดก็ต้องได้จุดไฟนะครับเพราะว่าถ้าบ่จุดไฟแล้วการไล่ดินมันจะไล่ยากนะครับอีกอย่างครับถ้าบ่จูดฟางนะครับถ้าบ่จูดฟางเนี่ยหญ้าการไล่ดินมันจะไล่ยากนะครับพอหญ้าหลายแล้วงานจะได้ช้าและบ่สวยงามนะครับแปลงนาก็จะบ่สวยงามที่สำคัญเลยก็คือเปลืองน้ำมันนะครับก็เลยจำเป็นต้องเผาฟางนะครับพี่น้อง
อันนี้จะเริ่มจูดฟางแล้วครับจะเริ่มจูดฟางเพราะว่าหน้าบ้านผมมันเป็นหญ้าครับเป็นหญ้าเป็นหญ้าหวายต้องได้ต้องได้บำรุงเอาเอาหน้ายังเติมหนึ่งนะครับถ้าสั่นเข้าน้ำก็สิบ่ได้กินพี่น้องก็เห็นตอฟางนะครับตอเฟียงตอฟางเนี่ยครับอจอแอเนี่ยคือเข้ามากล้านี่นะครับนี่แหละครับค่อยค่อยจะได้ปรับดินนะครับนี่เป็นหญ้าหวายนะครับที่สีเขียวนี่เป็นหญ้าหวายทั้งหมดนะครับก็เลยเฮ็ดให้ข้าวให้น้ำบ่ค่อยได้แปลงนี้ประมาณไร่หนึ่งนะครับราคางานที่เหมามื้อเช้าคือ สามพัน นะครับก็จะปรับระดับไร่ดินใหม่นะครับแล้วก็ม้างโพนเนี่ยครับออกก็จะม้างโพนนี้ออกนะครับแต่ตอนนี้จะจูดฟางก่อนตอนนี้จะจะไถรอบไว้แล้วก็จูดฟางนะครับ
ครับพี่น้องครับ ข้อจำกัดในการจุดฟางนะครับก็คือ รอบบริเวณนะครับควรที่จะเอารถไถไถรอบแปลงนาของเฮาที่จะปรับนาเนี่ยอย่างน้อยคือสองรอบนะครับ เพื่อหยังเพื่อป้องกันบ่ให้ ไฟมันลามไป นาแปลงอื่นนะครับซึ่ง พี่น้องต้อง ระวังอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เบิ่งทิศทางของลมนำนะครับ ครับหลังจากที่เผาฟางแล้วนะครับ รถไถ นะครับก็เตรียมตัวที่จะปรับแปลงนี้นะครับปรับนาแปลงนี้นะครับ ก็อันดับแรกก็คือจะวางไถก่อนนะครับ วางไถ นะครับไถให้รอบแล้วก็เพื่อสะดวกในการดันดินปรับระดับมันจะง่ายนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับการเตรียมพื้นที่สำหรับงานรถไถที่เจอฟางหรือว่าหญ้าหลายนะครับมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ที่จะต้องเผานะครับพี่น้อง การเผาฟางเป็นสิ่งที่บ่ดีอยู่แล้วและก็เป็นอันตรายนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับพื้นที่ขนาดราคางานที่เหมามื้อนี้นะครับแต่ละพื้นที่ก็มีกำลังแรงทรัพย์หรือว่าสภาพของของเศรษฐกิจก็แตกต่างกันไปนะครับจะน้อยจะหลายก็ว่ากันบ่ได้เนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่รับชมขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ